การคาดการณ์ของการใช้ไฟภาคใต้ การคาดการณ์การใช้ไฟของนครศรีธรรมราชรวมไปถึงกลุ่มคนที่น่าจะใช้ไฟในจังหวัดของเราเนี่ย หรือว่าในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยคุณลองคิดว่าตัวเลขการใช้ไฟมาจากกลุ่มไหนเป็นหลัก หรือว่าตัวเลขตรงกับทางกระทรวงพลังงานทางอาจารย์เลิศชาย แล้วก็ทางสุภกิจไหมฮะ ได้เลยครับคุณลองเชิญครับ
สงสัยอยากจะให้ผมพูดนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม Rong Kaewsakul ผู้ประสานงานเครือข่าย รักบ้านเกิดลุ่มน้ำปากพนังนะครับ
ครับ
ต่อประเด็นนะครับว่าต่อจาก รองปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ ท่านไม่ได้ลงรายละเอียดว่า คนไทยใช้ไฟเยอะไม่ได้ใช้ทุกคนนะครับดูข้อมูลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตชัดเจนนะครับ พี่น้องผมเนี่ยภาคประชาชนนะครับใช้ไฟไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลิตได้ร้อยหนึ่ง พี่ๆน้องๆเนี่ยกับผมเนี่ยใช้ไม่เกิน สี่สิบ จะป้อนโรงงานจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยครับ สร้างโรงไฟฟ้าเพื่อจะป้อนให้ให้กับอุตสาหกรรม ผลกระทบนะครับมันเกิดกับชุมชนนะครับ
ครับ
คุณเป็นพลังงานลมเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานบริสุทธิ์เราไม่ ไม่ไม่แอนตี้ไม่ไม่คัดค้านนะครับแต่คุณเล่นเอาซากฟอสซิลเนี่ยนะครับ มันสกปรกนะครับถ่านหินนี่คือสกปรกที่สุดในโลกนักวิชาการทุกคนระบุ แล้วทำไมต้องลงที่อำเภอหัวไทรบ้านผมนะครับอำเภอหัวไทรเนี่ยพื้นที่หนึ่งของลุ่มน้ำปากพนังนะครับ ก่อนหน้านี้อยู่กันดีพี่น้องพี่น้องบ้านเราเลยครับ พอโครงการโรงถลุงเหล็กจะลงที่อำเภอระโนดนะครับเป็นอำเภอติดกันกับอำเภอหัวไทรนะครับเป็นจังหวัดสงขลานะครับ โรงนี้นะครับเป็นโรงใหญ่ติดอันดับโลกโรงถลุงเหล็กโรงนี้นะครับรับประทานไฟฟ้าแต่ละวันนะครับรับประทาน สี่ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เมกะวัตต์ต่อวันนะครับ
อืม
แล้วโรงไฟฟ้าที่จะสร้างที่หัวไทรเนี่ยขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์ต่อวันนะครับ ผม ให้พี่น้องเนี่ยเมื่อกี้ผมยืนข้างหน้านะครับได้ยินว่าเออไม่เอาไฟฟ้าก็ตามตะเกียงที่วะ คนปากใต้บ้านผมนะครับเขาเรียกว่าพูดทำแดดครับพูดอย่างนี้นะครับ
ครับ
ให้พี่น้องวางตัวเป็นกลางก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนะครับผมให้ดูข้อมูลของผมว่า ทำไมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตถึงพยายามเดินหน้าที่จะต้องสร้างโรงไฟฟ้านะครับ ครับผมขอสไลด์ด้วยนะครับ
เชิญนะฮะเมื่อกี้ฟังดูเหมือนกับว่ามันไม่ยุติธรรมตรงที่คนใช้ ไม่ใช่ครัวเรือนแต่เป็นภาคอุตสาหกรรมเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะครับมาเริ่มนะครับมาดู มาดูกฎหมายประเทศไทยก่อนนะครับของเราคือไปให้อำนาจผูกขาดเนี่ยแก่กฟผนะครับ
ครับ
ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นคนจัดหาไฟฟ้าทั่วประเทศนะครับ
อืมอืม
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย เมื่อก่อนนะครับก่อนปีสามสิบเนี่ย เป็นรัฐวิสาหกิจเต็มตัวรัฐบาลถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกระทรวงการคลังนะครับถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่สังกัดกระทรวงพลังงานนะครับ หลังจากพลเอกชาติชายนะครับเมื่อปีสามสิบเป็นต้นมาก็มีแผนที่จะแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เขาเรียกว่า ปล้นสมบัติชาติให้ไปอยู่ในมือนายทุนและนักการเมืองนะครับผมไม่รู้นะครับทุกวันนี้การไฟฟ้าไฟจากไหนนะครับ
ครับ
สองบริษัทแรกนะครับก็คือราชบุรีโฮลดิ้งนะครับแล้วก็ บริษัทผลิตไฟฟ้าหรือว่าเอ็กโก้นะครับสองสองบริษัทนี้จะเป็นบริษัทที่สำคัญนะครับที่อยู่ที่พี่น้องได้ยินตลอด การไฟฟ้าจะไปซื้อไฟมาจากสองบริษัทนี้นะครับบริษัทลูกการไฟฟ้าถูกตั้งขึ้นมาตั้งวันแรกนะครับการไฟฟ้าถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือหุ้นเต็มเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทยอยขายไปเรื่อยครับพี่น้องรู้ไหมครับก็ขายไปเรื่อยสองบริษัทนี้นะครับ ที่ขายไฟฟ้าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมากที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็ การไฟฟ้าผลิตเนี่ย ไปซื้อไฟจากผู้ผลิตรายรายใหญ่ก็คือ ไอ พี พี
ครับ
แล้วก็มี เอส พี พี ก็คืออีกสองเจ้าไอ้สองเจ้าเนี่ยครับคือเอกชนเต็มตัวเลยครับอย่างเช่นโรงไฟฟ้าที่ระยอง บี แอล ซี พี พวกนี้ครับคือเอกชนเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาที่ไฟที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปซื้อมาขาย การไฟฟ้านครหลวงไปซื้อมาขายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านผมเนี่ยภูมิภาคนะครับจะซื้อจากบริษัทพวกนี้แพงกว่านะครับแพงกว่าที่ไปซื้อจากเอกชน
อืม
นะครับซื้อไฟมาแพงกว่า ครับแล้วเราไปดูอีกว่า บริษัทพวกนี้ใช้เชื้อเพลิงอะไรนะครับเมื่อกี้ปลัดรองปลัดกระทรวงบอกแล้วว่า
ครับ
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมคิดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมาจากก๊าซที่ผลิตไฟฟ้านะครับ ซื้อจากปตทครับกวผเนี่ย ไปทำสัญญางี่เง่าไว้ครับว่าปตทสามารถขายก๊าซให้ผมเจ้าเดียวคนอื่นขายไม่ได้ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะปตทแปรรูปไปแล้ว กำลังจะแปรอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อไปก็คือเอกชนร้อยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับตอนนี้รัฐถืออยู่ห้า ห้าสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
โทษทีนะครับพัวพันหมดนะครับให้พี่น้องเราเห็นนะครับ
เดี๋ยวแสดงเหมือนกับว่าเราใช้ไฟแพงกว่าที่ควรจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เพราะปตทก็ตั้งราคาขายก๊าซนะครับ ตั้งราคาไหนก็ได้กฟผซื้อตลอดราคาไหนกูซื้อหมดโทษทีครับเพราะว่าผลิตไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟแพงเก็บในพวกเรากฟผไม่ได้รับผิดชอบเลยเลยนะครับซื้อมาแพงขายแพงซื้อถูกขายถูกแค่นี้เองครับ
ครับ ครับ อืมอืม
คล้ายๆว่าเสือนอนกินเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ
ครับ
จากที่เป็นรัฐวิสาหกิจความหมายเปลี่ยนไปแล้วครับ ครับภาพต่อไปนะครับ ครับ ในเมื่อปตทขายก๊าซภาพต่อไปนี้พวกเห็นว่า ต้องการให้เป็นถ่านหินยังมีคนขายถ่านหินอีกครับพี่น้องยังมีพ่อค้าขายถ่านหินก็คือจากสัมปทานประเทศอินโดนีเซียก่อนนะครับก็คือบริษัทบ้านปูบริษัทใหญ่เลยนะครับ ต่อไปจากออสเตรเลียเป็นปตทเจ้าเดิมอีกครับ
ครับ
ล่าสุดคือแอฟริกานะครับอดีตนายกทักษิณคนนี้แกไม่เที่ยวต่างนะครับไปเที่ยวเที่ยวมาได้มาหลงที่อีกนะครับ แล้วก็นำเข้าเสนอเข้าในโรงไฟฟ้าทั้งนั้นเลยครับเพราะถ่านหินนะพี่น้อง
ครับ
ไปหุงข้าวตามบ้านผมไม่ได้นะครับต้องเข้าโรงไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมพวกโรงถลุงเหล็กพวกนี้แหละครับสไลด์ต่อไปครับ ครับทำไมพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยรัฐถึงไม่ทำและก็เป็นพลังงานที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับก็เหมือนกับครั้งแรกประเด็นแรกที่ผมเปิดไปแล้วว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นคนผูกขาดพลังงานไฟฟ้าของชาติเป็นคนจัดหามาทั้งหมดเลยนะครับโดยที่กระทรวงพลังงานเนี่ยให้หน้าให้อำนาจเต็มที่นะครับ
ครับ
ก็เลยพลังงานทดแทนพวกนี้เลยไม่ได้เกิดครับ พวกกังหัน พวกแสงอาทิตย์พวกน้ำตกพวกชีวมวลนะครับ ผมเคยคุยกับนักวิชาการนะครับไฟนอกระบบที่ไม่สามารถเข้ามาสู่กวผได้นะครับ
ครับ
ประมาณ สามหมื่น เมกะวัตต์นะครับเป็นพลังงานชีวมวลนะครับตามฟาร์มหมูภาคกลางนะครับเป็นก๊าซมีเทนและพลังกังหันนะครับ ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เพราะกวผไม่สามารถ ควบคุมราคาเขาได้เขาตั้งราคาไม่ได้นะครับพี่น้องจะได้ยินบ่อยนะครับ ประโยคนี้ประโยคล่าสุดประโยคฮิตเลยครับ เจอทุกปีนะครับ เราจำเป็นต้องปรับขึ้นค่าไฟก๊าซมีราคาสูงขึ้น ประโยคยอดฮิตนะครับพี่น้อง แล้วจำได้ไหมครับว่า ทำไมรู้ทั้งรู้ว่า หน้าร้อนคนไทยนี่ใช้ไฟเยอะ
ครับ
นะครับ ที่แกจะต้องซ่อมท่อก๊าซทุกปีปตทเนี่ยแกจะซ่อมเดือนเมษายนนะครับเดือนอื่นแกไม่ซ่อม
จะประจวบเหมาะกันพอดีเลย
นะครับปีนึงมีที่สองเดือนแกซ่อมเดือนเดียวครับ
เลิกดีอยู่เดือนเดียวสองเดือนนะฮะ
ครับเพราะแกรู้ว่าค่าไฟมันพีคสุดนะครับ
ครับ
แล้วค่า เอฟ ที เนี่ยค่าไฟฟ้าแปรผันนะครับก็จะคิด ตัดจาก ที่เราเรา คือพอก๊าซน้อยใช่ไหมครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันเตามาผลิตไฟฟ้าอ่าใช่ครับอีกสี่เดือนเขาก็ถึงจะมาคิดในค่า
ครับ และต้นทุนก็เพิ่มขึ้น
เอฟ ที นะครับผ่าน
ฮะ
regulator นะครับ
ครับ
พี่น้องสังเกตไหมว่าช่วงไม่กี่เดือนเนี่ยค่าไฟมันขึ้นนะครับขึ้นมาเพราะเดือนเมษา ก็คือปตทเนี่ยไม่ส่งก๊าซให้กับกฟผนะครับอ้างว่าท่อก๊าซที่พม่าเสียต้องปลดต้องซ่อมต้องซ่อมแซมบำรุงนะครับเลยใช้น้ำมันก๊าซก่อนใช้น้ำมันเตาก่อนนะครับ
ครับ
แต่สัญญาที่กฟผไปเซ็นไว้กับปตทเนี่ยนะครับ จริงๆปตท ต้องเป็นคนจ่ายค่าเสียหายถูกไหมครับพี่น้องเพราะอย่าลืมว่า อย่าลืมว่าโรงไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งที่ใช้ก๊าซที่มาจากพม่านะครับ
ครับ
สร้างปตทสร้างท่อก๊าซเสร็จก่อน แต่กฟผเนี่ยสร้างโรงไฟฟ้าไม่ทันห้าปีนะครับ
ครับ
ห้าปีที่กฟผโดนปตทปรับ
อืม
ปรับเพราะท่อเดินถึงแล้วคุณยังไม่ซื้อก๊าซนะครับ นี่คือปผนะครับแล้วพอปตทเนี่ยไม่จ่ายก๊าซให้กฟผเนี่ยกฟผดันไม่ฟ้องค่าเสียหายนะครับ
ก็เป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนกัน
นึกออกไหมครับนี่แหละครับผมบอกว่าความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมมันเกิดนะครับในระบบพลังงานนะครับเราอย่าไปมองนะครับอย่าไปมองว่า พวกแกตามตะเกียงว่าไม่มีไฟฟ้านะครับมองเรามองความเป็นธรรมกันก่อนผมพูดเป็นกลางนะครับ
ครับ
ครับขอสไลด์ต่อไปครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้ขอขั้นก่อนครับท่านรองครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเมื่อกี้ที่พี่รองบอกมาก็ได้ข้อมูลระดับหนึ่งแล้วว่าเมื่อกี้ปัญหาของการบิดเบือนเหมือนกับโครงสร้างพลังงานของบ้านเราเนี่ยมีที่มาจาก รัฐวิสาหกิจบ้างหรืออาจจะเป็นพื้นฐานในการรับซื้อเชื้อเพลิงที่เอามาใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวขอไปที่สุวพรก่อนนะครับคือมองจากมุมมองมิติต่างๆของการผลิตรวมไปถึงการจัดหาแล้วก็การใช้งานณปัจจุบันนี้คาดการณ์อนาคตนิดหนึ่งก่อนที่จะไปเรื่องของพลังงานหมุนเวียนสำหรับทางมูลนิธิมองยังไงบ้างครับ